สวัสดีค่ะ พามาชมต้นเหมือดแอค่ะ ตอนนี้ก็มีทั้งดอกบานดอกตูมนะคะ นี่ดอกตูมผสมดอกที่ กำลังบาน และบ้างก็เป็นลูก เป็นผลแล้วนะคะ ให้ชมกันนะคะ ว่าสวยงามขนาดไหน น่าเอาไปทำเป็นไม้ประดับค่ะ สวยงามนะคะ เหมือดแอ พลองใหญ่ พลองใบใหญ่นะคะ หรือพองเหมือด ก็แล้วแต่จะเรียกชื่อกันไปค่ะ นี่ก็เป็นผลดิบของเขานะคะ เขาคงหอมหวานนะคะ มดมาไต่ตอมเต็มเลย สวยมากค่ะ เดี๋ยวโน้มกิ่งสวยๆลงมาให้ดูนะคะ ว่าดอกเขาสวยขนาดไหน เนี่ยค่ะ ดอกเขาก็จะออกตามซอกใบนะคะ ตามกิ่งและซอกใบ สวยงามจริงๆค่ะ ธรรมชาติสร้างสรรค์จริงๆนะคะ เดี๋ยวพามาดู เมื่อสักครู่นี้เห็นผลสุกเขา เนี่ยค่ะ ผลสุกเขา เป็นแบบนี้นะคะ เป็นผลไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งที่สามารถทานได้ค่ะ ขยายพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเมล็ดเขาไปขยายพันธุ์นะคะ ไปเพาะนะคะ เนี่ยค่ะ ผลดิบเขานะคะ มีลักษณะเป็นแบบนี้ ดอกสวยๆเขานะคะ สวยงามค่ะ นั่นก็เป็นผลสุกเขาอีกผลหนึ่งนะคะ นู่น เดี๋ยวเราเก็บไปขยายพันธุ์ค่ะ เดี๋ยวค่อยๆมาเก็บนะคะ แต่ตอนนี้พาชมดอกสวยๆของพลองเหมือด เหมือดแอ สวยจริงๆค่ะ ขอบพระคุณทุกการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ